เจน
เชน come back กับจอห์นเวน เล่น จอห์นเวนนี่เขาถ่าย เทคนิควิธีเขาถ่ายจอห์นเวนขึ้นมานะ จับมาแล้วก็ขึ้นมาเนี่ย เขาถ่ายโอ้โหอย่าง สง่าเลยมันไม่มีการ แต่เขาก็มาเปิดเผยเบื้องหลังว่า
มีเก้าอี้
ไอ้วิธีถ่ายนะ เขาถ่าย เอารูปกำลังลงมา
อ๋อแต่กลายเป็นขึ้น
ไปกลับเป็นกำลังขึ้น
รีวายกลับ
มันก็เลยไม่มีออกไม่ต้องออกแรงเลยแข็งแรงมาก
อย่างเท่เลย
เขาเอาถ่ายตอน ให้มันถ่าย
ขาลงแล้วขา
ให้มัน
ให้ย้อนกลับ
ลงนะลงจากหลังม้าแหละเอาไปกลับเป็นขึ้นมา
รีวายกลับ
เขาเปิดเผยเบื้องหลัง
รีเพกลับ
มันก็เท่ว่าไม่มันจะสง่าเลยมันไม่ต้องใช้แรงไงลง
โอ้ยังง่าย
แต่ลงมันก็ต้องฝืนต้องย่อแขนย่อขาขึ้นเยอะ ไอ้นี่โอ้โหสง่าเลยนะ ยังขึ้นแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้มันทำได้เยอะเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้
นั่นแหละเขาเปิดเผยเบื้องหลังว่าไอ้เชนเนี่ย วิธีถ่าย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้ม้าจริงครับ เอาม้าปลอมเอาม้านั่งเนี่ยแล้วก็ควบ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 
ไอ้อย่างนั้นมีอยู่แล้วแต่ท่าขึ้นม้าไง
ตลกดี
ขี่แล้วพัดลมเป่าโอ
ท่าขึ้นม้าไง
พัดลม้เป่าอย่างเร็ว
เสื้อผ้ากลับ
ท่าขึ้นม้าโอ้โห
ตลกมากเลย
อย่างเท่เลย
ก็ทำหน้าจริงจัง
ยังครับถึงจะล่มยังคงจะ
แล้วคนก็วิ่งดื้อๆๆๆๆ
ท่าขึ้นมา
เดินสุขสำราญ
เชน come back
เนี่ยสำราญนี่
91 91นะ
มีจุดสำราญจุดต่างกัน
เหมือนรถตำรวจเลย
รถตำรวจจริง
กลิ่นเหมือนเผายาง
นั่นไงกำลังทำอยู่ข้างหน้าเนี่ยมาทางซ้ายไม่ได้ฮะ
ข้างบ้าน
นี่เสร็จแล้วนี่เอาไม้มาแปะแปะมันจะเสร็จแล้ว
คุณพูดไปคุณพูดมัน
เอาน้ำลายติด
ไม่ยากเราพูดอะ
เอาน้ำลายติดเอาติดเอา
เวลาเขาจะแปะ มันมากกว่ามันจะโค้งมาเรามันจะ ไอตอนไอเราไอเนี่ยย
เสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำลายแปะแปะก็ติดได้แล้วเนี่ยไม้
ทัน เอาน้ำลายซิงเมียงที่ มันก็จิตแล้วเนี่ยมันเขายึดหมดแล้วยึดเข้าหากันหมด เหลือแต่แอม
โครงสำเร็จแล้ว
เหลือแต่แอมไป
เราจะแปะขา
เหลือแต่แอม
กระทกระวัง
เขารับรองว่าปีนี้เสร็จนี่เหลืออีกไม่กี่สิบวันนะ วันนี้วันที่15 16 17วันนี้17แล้วนะ เหลืออีกเดือนกับ13วันนะ เหลืออีก1 เดือน13วัน เหลืออีกเดือน30เหลืออีกเดือนอีก13วันบอกว่าคุณบอกสิ้นปีเสร็จอะ
ปู่เริ่มนับเลยเด้อ
สิ้นปีไหนต้องบอกก่อนว่าสิ้นปีไหน
โอ้ยไม่ถึงสิ้นปีนี้จะไปพูดยังไง
นี่ครับนี่นะก่อนกำลังขึ้นไม้กระดานใหม่นะครับหมดเลยครับ กำลังเข้าไม้กระดานใหม่ ที่บอกครับ
โอ้
ไล่ออกมาจากข้างล่างสองฝั่ง
ต้องใช้ความร้อนเหรอ
ครับเผา
ใช้ยางมาตายบัตรพัด
น้ำมันเลย
น้ำมันที่โรน้ำมันเครื่อง
คุณกับยางมาตอย
นี่ครับคือไม้กระดานใหม่ที่ว่าที่บอกนะครับขึ้นมาแล้วก็ ให้ทำงานให้ได้ก่อนเข้าไม้กระดานให้ได้ก่อนข้างนี้ก็เข้าเลยครับ ไม้ตะเคียน2 นิ้วไม้กระดานหนา2นิ้ว
อ๋อ
ติดเอาก็ได้เนี่ยไม้ติดเอา
ลนอย่างนี้เลยนะ
ครับเอาอย่างนี้เลยเข้าอย่างนี้เลยมันก็เลย
โอ้
ใช้เวลาอย่างนี้ครับแต่ว่าพอขึ้นมาข้างบนมันจะไวแล้วแต่ข้างล่างมันยังเดิน
มันบิดสองบิด
โค้ง
ปิดด้วย
อ๋อน้ำมันชโลมเหรอ
มันบิดสองบิดข้างล่างบิดสองบิด
ค่อยๆค่อยๆ
มันไม่ลุกทั้งลำนะ
ระวังระวังหน่อยเนอะ
สเปคเหมือนเดิมไหมท่านให้เหมือนเดิมเลย ให้แบบว่า ต้นฉบับเดิมเลย
ระวังระวังหน่อยเนอะไฟอ่ะเดี๋ยวก็เหมือนเนี่ยลำ
โอ้โชติช่วงชัชวาลเลยนะเนี่ย
ก่อนเลิกงานผมก็
โน้นอีก
ฉีดน้ำทุกวันเลยครับ
ไม่งั้นโอ้โหโชติช่วงเลยนะเนี่ยโอ้โห
ครับผม
เดี๋ยวก็เหมือนไอ้ลำโน้นนะโอ้โห ดับทันนะไม่ดับทันหมดทั้งลำเลย
อันนี้ ไฟชานเลย ตอนนี้ไฟบุญเลยมอดเลย
เนี่ยเริ่มเข้าไม้กระดานได้เดี๋ยวนี้ก็ไล่ขึ้นไปครับไม้กระดานที่เก็บเอาไว้ก็เอามาช่วงหน้านี่ประมาณ 4-6 เมตร สองฝั่งเนี่ย 4-6 เมตรแต่ช่วงกลางเนี่ยใช้ช่วงยาวไม้กระดานยาว ก็พอ หาเอาทั้งคานเรือทั้งตรงนี้คือหาทุ่มสุดตัวเลยคือทุ่มสุดตัวเลยเอาไม้กระดานมาลำนี้ลำเดียวเลยตอนนี้ทุ่มสุดตัว เอาอันนี้เสร็จทั้งข้างในข้างนอก
ถ้าไม่ได้ก็บอกจะได้เอาทองคำมาแตะตีเป็นแผ่นๆให้
คือทุ่มไม้นะทุ่มไม้สุดตัวเลยมีเท่าไรขนไม้หมดเลย ที่มีไว้อ่ะ
หมดไม้แล้วก็ไม่เป็นไรเอาทองคำมาตีแผ่นๆแทนก็ได้
นึกถึงกลองอนากาศก็แบบนี้
ชื่อว่าเรือโคกใต้ดินแต่ตัวจริงนั้นหาใช่ไหม
กลองอะไร
ปรากฏว่า
ตัวจริงไขไรกว่าเดิม
พอสิ้นปี
มันไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมเลยนะเนี่ย
คนมาดูเอ้า ทำไมเรือลำใหม่มาอยู่ตรงนี้ได้
แต่ก่อนมันไม้แคน
ทั้งตะปูทั้ง
แต่ก่อนไม้แคนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว แต่ก่อนนี่ไม้แคนนะ
ไม้ประดู่
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม้แคน
เรือใหญ่
ไม้นั่นนี่ไม้แคน
แต่ถ้า
ตอนนั้นที่
ไม้
เรือพาย
สมณะ
ตะเคียน
นวกะมาช่วยกันทำอ่ะ ตะปูก็ทำเอง
ไม้ตะเคียน
อย่างนี้เนี่ยตะปูก็ไม่มีเหลือของเดิม
ไปดูไปดูสิ
ไม่มีของเดิมเลยครับ
ไอ้
ปลาวาฬ
Stone House
ตัวนอน นอนยักษ์
Stone House
แม่แทนที่ สะพานจะมาให้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปให้บุ่งจากครัวไปสวนนู่นใช่เลย
เปล่าเขาใช้งานตรงโน้นก่อนไงอันนั้นอันนี้ทีหลังแต่ว่าใช่ตอนโน้นนะตอนงานตอนนั้นนะ
อันนั้นพวกเก็บผักไง
ต้องใช้สะพานมันข้ามได้ฝั่งเดียวฝั่งนี้ ให้ไม้ร่มก็เอาหินมาทำสะพานเขาก็ว่าจะทำแต่ไม่ทัน ก็เลย
ก่อนบ้านไม้ร่มมาอยู่ตรงนี้
เราเลยต้องเอา สะพานเหล็กเข้ามาแทนก่อน
โอ้มีอยู่7 ทิศโอ้ ต้นนี้มันตายแล้วนี่
นี่เปียก็ทำต่อให้ ง่ายๆมีหิน
นี่ก็ไม่ได้ใช้น้ำเหมือนกัน ไม่ก็มีน้ำ
ขี้เมียงกินมาแล้วนี่สะพานนี่
ไม่จัดงานปีใหม่รอบ ปีใหม่น้ำไง ปีใหม่สงกรานต์ เด็กมาเล่น พายเรือแข่งกันหน่อย
โอ้ยังเหลือตัวเป็นตัวอย่างอยู่หัวหนึ่งเว้ย สี่หัวเหลือหัวเดียว
มันจมน้ำนั่นเนี่ยที่เอาขึ้นมาได้มันจมน้ำ
เขาไปงมมาได้พอดี ไอ้หัว
<laughs> ได้ไหมอันเดียว กบป้ากบป้า
อ๋อใส่ประตูแล้วใส่ประตูแล้วเนี่ย
โอ้โห
บ้านเจ๊หน่อยเปล่า
โอ้ยรถถีบผู้ใดเนี่ยถีบได้เนี่ย
เฮ้ยเขา
รถถีบห้าง
เขาใช้อยู่
ถีบแล้วนี่แปลมาเลยยางแปลมาเลย
ทิ้ง เขาใช้อยู่
โอ้
สีม่วงด้วยเหรอ
ก็เรือม่วง เรือม่วงประตูสีม่วงก็ถูกแล้วอ่ะ
โอ้
ตั้งภาษี
โอ้ แล้วไปลง ไลน์บอกเขาใครจะมาประมูล เช่า
ลงไลน์
มันไปด้วยกันหรือเปล่าคะครู หน้าต่างแบบนี้
นั่นน่ะดิ
ไม้ค้ำ
มันน่าจะเอาไม้
ปิดยาก
เป็นวงกบเหล็กโอ้เป็นกบไม้
ไม้ค้ำ
วงกบไม้อะไรไม้คือ
ไม่เข้ากับ
ไอ้นี่มันเข้า <laughs> มันเป็นปูเป็นอลูมิเนียม มันน่าจะเป็น
ทำเป็น ลายไม้
วงกบไม้ วงกบอันนี้มันก็ดูหลอกๆ
ไม้ตัวนี้หายาก
อย่างน้อยก็วงกบไม้บานหน้าต่างไม้ข้างชั่วนี่เอาอะไร
เอาเชอร่าสีไม้ก็ยังดี
นี่ไงเป็นวงกบไม้ ยังเขาท่า
ไม้เหรอครับ
แล้วก็ติดหน้าต่างก็ไม้เมื่ออะไรเมื่อ
ไม่ใช่ไม้
นี่โอ้โหเอา
แผ่นสแตนเลสแผ่นอลูมิเนียม
นั่นก็มันพอดีไม่ใช่เด็กไง
ไม้ไม่มีแล้ว
มันไม้ปลอมแล้วข้างบนก็ปลอมแล้ว
แต่
เห็นรถต้นไอ้นั่นเลยเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ปู
เอารถมาเทเลยมั้งเนี่ย เทพื้น
เดินทะลุนี่ไปออกทางโน้น
นี่ออกเย็นนี่ครับนี่ เราจะไปไม่ไปเย็นเนี่ย
โอ้โหปูน
สองปูนเนี่ย
เต็มเลย
สองปูนเนี่ย
เขานอนอยู่นี่ เฮ้ยไอ้นี่เพิ่งเทเหรอ
เทไปแล้วเทหลายวัน
ฮะ
เทหลายวันแล้ว
เหรอ
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไปบ้านคืออะไร
เขาย้ายออกเลยไปเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านไปบ้านคืออะไร
ไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอบ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านเก่ากับบ้านเก่า
บ้านเก่าก็เสียสิ
สีแล้วสีแล้ว
หน้าหนาวนะหน้านี้มันร้อนได้ไง ฮะ หน้านี้มันหน้าหนาวมันร้อนเดินยังไง ฮะ
โอ้โห ท้ายเรือนี่ตัวผู้ใหญ่ดี
โอ้ตีกองประชุม
นู่นใหญ่ไทยเลี้ยงปลา
ไทยทำอะไร
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
โอ้ เลี้ยงปลาด้วยเหรอ ใช่เขาเอาอะไรมาเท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 อย่างนั้นแหละ
ผลิตเทมเป้นั่นน่ะเรือ
นู่นมะฮุง นี่ก็ <laughs> ทิ้งทิ้งคว้างๆเนาะ ใครจะเอาไปก็เอาทิ้งทิ้ง เอามาแล้วก็ทิ้งไป ใส่ไปเอง
ขาดน้ำ ไม่มีน้ำ
ใครขนได้คนเอาไง เอามากอง รีบๆไปขนเดี๋ยวก็หมด โอ้โห
โก้ไหมคะ
อีลำนี้
โก้แต่ขับไม่ได้
ที่พ่อครูพูดถึงเมื่อกี้ตอนที่บอกว่าเอาขึ้นขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นไม่ไหวครับ
ไม่สูงนะไม่สูงเรียกว่าสูง
<coughs> ไม่สูงหรอก ตีนย้ำ
นั่งเขาต้อง
ค้ำถึง
แบบอันนี้เหยียด
เนี่ย
เท้า
จอดก็ตีนค้ำถึง
เท้ามันอยู่ตรงนี้
ค้ำอันนี้มันไม่สูงเตี้ย ตีนค้ำถึง
แต่ตะกร้านี่ไม่ได้เข้ากับรถเลย
ของสมัยใหม่
ตะกร้าจักรยาน ตะกร้าใหม่ก็ต้องเป็นเหมือนเป็นกล่องอะไรเงี้ยเป็นกล่องเป็นหนัง
ต้องทำเป็นรูปจรวดที
มันต้องมีสองข้างตะกร้าไอ้นั่น
ไอ้คนนั่งซ้อนนี่โอ้โหอยู่ข้างบนสูงเลยนะ คนข้างล่าง
อันนี้เขาจะบัง เนี่ยคนหน้าบังแล้วก็ให้พอดีก้น จะได้อันนี้กัน
พิงด้วย
มีติ๊กเกอร์ทุกกรมทางหลวงเลยนะ
บวมนะเนี่ย
ไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปขับก็แบบเสื่อม
มัน
กลายเป็นเศษเหล็ก
มีสติกเกอร์หรือเปล่า
จะเป็นเศษเหล็กเป็นอะไรนี่เขาก็ขี่เท่ไป
ขี่เท่
ของใครล่ะคันนี้จอดอยู่ นั่นสิยงของใครมาจอดอยู่เนี่ย
แป้งไงฮะ
ฮะ ของแป้งเหรอ
ก่อนหลอด
โห
หลอดขับอยู่
ของแป้งเหรอ
หลอดก็ให้
ฮะ
บอกแล้วค่ะ
อุตรดิตถ์เนี่ย
โอ้โห ฮะ
ถ้าเป็นของอาหญิงไทยนี่ตะกร้าหลังไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
เขาให้เนี่ยอุตรดิตถ์
นั่นแหละ แป้งได้มาจากใครนี่ อ๋อพริกมันเก่าตายแล้ว พริกเก่าแก่ อ๋อ
ยังไม่แก่พริกยังไม่แก่ยัง โอ้โหลูกก็เพิ่งจะอายุยังไม่ถึง10 ขวบเลย แก่ที่ไหนเราพริกอะ
ทำอะไรกัน
ไม่มีลูกคนที่สองกับพริกอะ
ปลูกหลายอย่าง
เอาแล้วพอแล้วคนเดียวพอแล้ว
บอกว่าหอมไม่เอาน้องไม่เอาน้อง
กินเดโตะกินเดโตะ
เอาไม้ไปให้อ๋อมันบอกว่ามันไม่เอาน้อง
โอ้โหไม่เอาน้องไม่อยากได้น้องเลย ไอ้หมอนี่แปลกเลยไม่เอาน้อง
งานบาป
นี่ยังอยู่เนี่ยพยุงยังอยู่
อยู่
พูดเป็นเล่นไปอนาคตตรงนี้มันโอ้โหมหาศาลนะคะเนี่ยตั้งหลายต้น
รังนกกระจาบ
เฮ้ย มี2-3 ต้นก็ทำเป็นโม ไปยุ่ง2-3 ต้น
ต้องทำเขตอนุรักษ์เอาไว้
ยังไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะมาโค่นเอาไปกินลอยเอามาไปเอาลอยมาตัดไปสักวัน
นี่ไม่มีใครสนใจเลยเนี่ย
ผักเม็กผักเม็กผักกระโดน
โอ้โหยอดดีเลยเว้ย เต็มยอดเลยโอ้โห
แก่แล้วเนี่ยถ้าพรุ่งนี้แก่แล้ว
ยอดเต็มเลยเว้ยโอ้ไม่มีใครมาเก็บไปกินวันเนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้ไปไม่ได้แล้ว
อ้าวเนี่ยไม่บอกใครมาเก็บไปกินอ่ะ เนี่ยผักเม็กอ่ะโอ้โหบอกว่าต้นนี้กำลังเต็ม นี่ได้ตะกร้าหนึ่งเลยเนี่ย
ผักเม็กผักกระเดา
โอ้เราจะเอาได้ไงล่ะมันต้องเอาบันได
ไม่ได้ขี่คอกัน
บันไดมาตั้งเนี่ยคือขึ้นไป
อะไรขี่คอกันขึ้น
เขาก็เลย
นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่
ตัดโคนต้น
ถ้าพรุ่งนี้แก่แล้วเนี่ยพรุ่งนี้กินไม่ได้แล้ว
อยู่วัดค่ะหายไปเยอะมาก เมื่อเช้าศาลาแถวหดมาก
เนี่ยถ้าพรุ่งนี้แก่แล้วเนี่ย
นี่ก็มีผักเม็ก
โอ้นี่
นี่กำลังกินเลยเนี่ย
โอ้นี่กำลังเผา
อะไรกินคะ
โอ้ กำลังให้วัวกิน
ไม่เขียว
นี่สู้ตัวนี้ไม่ได้นี่ยำยางกันเนี่ย
เอ้ยเว้ยจะแย่
มันเลียวผอม
ไม่ไหวตัวนี้อ่อนแอ
นี่เจ้าของบ้าน
นี่โอ้ยเฮิมแล้วเนี่ยหน่วยนี่เฮิมแล้วเนี่ย
โอ้ยลูกใหญ่นะเนี่ย
นี่ไงเขา
โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่
ไอ้นั่นไว้แล้ว
กำลังเฮิมเนี่ย
อ๋อไว้เลย
เก็บไม่ทัน
โอ้พันนี้ลูกใหญ่ดิ
มือไปเก็บที่อื่นมือจะไปเก็บที่อื่น
ยอด
ที่ตัวเองไม่ทันได้เก็บ
ต้นนั้นลูกใหญ่ค่ะท่าน
เก็บพันไว้เก็บพันไว้นี่
อันนี้หุ้มไว้ให้เขาเด็ดเสร็จเอาใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วยใช่ไหม
นั้นใหญ่กว่าอีกเหรอ
ค่ะ
ไหนลูกใหญ่กว่าอีกเหรอ
แล้วแต่ค่ะ
เอาถุงเอาไว้ข้างๆต้นที่
เออ
มีถุงใส่ไว้ข้างๆต้นเขาจะได้เวลาเด็ดไปเขาจะได้ใส่ถุง
บะฮุงบะฮุงแบบครับ
นะ
บะฮุงตัวนี้ลูกมันแปลกนะเนี่ย อ้วน
ทรง
ลูกตุ้มลูกตุ้ม
มากเลย
ทรงมันเหมือนลูกตุ้ม
ขนาด
เนื้อเยอะเลยนะ
ครับ เยอะไหม
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
บางหรือหนา
ท่านต้นนี้ค่ะท่านใหญ่เนี่ยค่ะต้นข้างๆเนี่ยท่าน
ครับ อ๋อนู่นครับ
ค่ะ
มีใหญ่กว่านี้อีก
เนี่ยค่ะพ่อครู
งานจัดประกวด
สีอะไรคะ
ประกวดบักฮุง
เออประกวดบักฮงไผ่ใหญ่
มันต้องใส่ไฟมาที่ผักฮุง
นี่สู้ผำไม่ได้
โอ้ย
เอาเราก็มาประกวดแล้วก็ติดไฟมาเลยมันหุงมาเลย มันก็เดินชนะนี่มาหุง หุงเครื่องเลย มาหุง
นี่ตัดเลยตัดให้เกิดใหม่เลย ชยา
ชยาเยอะ
ตัดเกิดใหม่
น่าดันขากลับบ้านแล้วมั้ง
นู่นมะละกอนอน
อ้าวนี่เหลือสี่ลูกอันนี้
เดี๋ยวขึ้นนี่
มะละกอพันนอน
อ๋อ เนี่ยผ่า
โอ้นอน
อาเจือ
ก็ตอนแบบพันหลายกิ่งเลย
สายพันธุ์ดีเลยตอนซะใหญ่เยอะแยะเลย
โอ้โห ทำไมมันดีเลยเนี่ย
ไม่เห็น
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
มัน
ฮะ
ลูกอันนั้นนะคะลูก
หน่วยใหญ่เนี่ยนะเห็นหน่วย
โอ
เรียว
บ่นั่นน่ะ
โอ้ยถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน
้บักทัน
นี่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 
นานี่
บักทันต้นนี้ทำไมคนมารุมตอนไปเยอะเลย
นี่ปิงปอง
พันธุ์ดีแน่เลยครับ
ปิงปองปิงปอง
นี่เนี่ย มันต้องฉีดน้ำนมเอานมมาฉีด
ๆอันนี้พันดี
นี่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 
เฮ้ยมันสุกแล้วนุ่น
เหรียญทองเหรียญทอง
มันต้องเอานมมาฉีด
ยาว
มันเหรียญทองจะกลมๆถ้ายาวๆบอมเบย์
โอ้นั่นอีกเยอะเลย
เดียวเต็ม
โอ้ยมันออกเยอะนะเนี่ย
ต้นเล็กนิดเดียว
ถ้ายาวๆนี่เหรียญทองเนี่ยกลมๆถ้า
ฮะ อันนี้ยาว
ยาวๆบอมเบย์
ตัวนี้ก็ยำยางอยู่ในตัวนี้ก็
โอ้โหนี่ยาวเลยเว้ยนี่เมตรไป2 เมตรเลยเนี่ย
โอ้ต้นนี้ล่ำสันดีเนาะ
นั่นนะเขา
ใส่ลูกปิดมาก
เก็บลำบากนะ
เห็ดคอกไว้เลยนะ
ถ้าเก็บยังไง
โอ้ มันเยอะจริงๆต้นนี้
เก็บยังไงปะตัวเมื่อเอื้อมยังถึงเลยเนี่ย
เก็บทั้งต้นเลย
ไอ้ต้นเนี้ยเมื่อเอื้อมก็ถึง
โอ้โหต้นนี้สุดยอดเลย
อันนี้ก็ยำยางอยู่นี่ก็บ่น้อยหลายอยู่
ยำยางแปลว่าอะไรคะ
หนึ่งหุงเฮืองจริงๆ
ยำยางยำยาง
เยอะแยะเลย
โน่นอีกโอ้โห
โนโนนะนี่
ไปใหญ่เลยนะ
มันดึงแมวลงนะ
โอ้ย
โอ้
เอ็นเลยเนี่ยจะล้มแล้วไม่ล้มเนี่ยเขาจะค้ำไว้เขาค้ำไว้
ใช่เจ้าของป่ะคะ
โอ้ยต้นเดียวก็ให้นายก เหลือแล้วเหลือ
เป็นกระสอบแล้ว
เต็ม
เจ้าของเผือก
ต้นนี้ไม่ออกลูกเลย
นี่ก็ออกเนี่ยออกเรียบร้อย
ก็ออกกันต้นเล็กลูกเล็กนี่ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กนิดเดียว
อันนี้มากระทันอันนี้
พุทราโบราณอันนี้โบราณอันนี้รสชาติดี
เจ้าของเผือกเจ้าของเผือก
แซ่แพ้
โอ้กล้วยอะไรนะเนี่ย
กล้วยไข่
กล้วยไข่เหรออ๋อมีกอเยอะเนาะ
อ้าวฮะลาคิรีมาแล้ว ลาคิรี
ต้นไผ่ต้นไอ้นั่นต้นไม่ใช่ต้นแฝก ต้นแฝก ต้นไผ่ต้นแฝกต้นมะพร้าวก็เยอะ โอ้โห ไอ้ รากมันเต็มยุ่มยำไปหมดต้นมะพร้าว
อันนี้เริ่มปิดแล้วเนี่ยเปียกหมดแล้วอ่ะท่วมหมดแล้วอ่ะ
มาม่าสั่งเลย บิ๊กมาม่า
หายเสียหาย
อันนี้เด็กกลับหมดแล้ว เอ๊ะแต่ก่อนมันมีต้นอะไรอยู่ตรงนี้มันหายไป
ต้นใหญ่เลยเนี่ยต้น
อ๋อมันโดน
ต้นธาตุต้นธรรมสิ
ธาตุต้นธรรมอยู่ที่ธรรมกายนะฮะ หาไม่เจอแล้วตอนนี้
หายตัวได้
ต้นธาตุต้นธรรมปลอม
เก่งนะ เก่งจริงๆเลยจนป่าน อยู่ได้ยังไงไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย3 4 5 ปีแล้วโอ้เงียบ โอ้ นั่นน่ะสิ อยู่ยังไงเงียบเลย ไม่ได้ข่าวได้คราวไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่โผล่ไปไหนมาไหน โอ้อยู่กันในรูนี่
ไหนมาวัด นี่เป็ด
ได้ตัวอะไรมาบ้างวันนี้
ได้อันนี้ เจอนกฟลามิงโก้ด้วย
ว้าวนกฟลามิงโก้
จากบาทแล้วนั่นน่ะ
อ้าวกลับปีเดียวเอง
จากบาท
ฟลามิงโก้ตัวยังไงตัวนี้ให้หลวงปู่ดูก่อนมาเร็ว หลวงปู่ดูก่อน
มันเป่าฟองได้ด้วย
ฮะ
มันทำไงนะ
ฟองได้ด้วย
เป่าฟองได้ด้วยเหรอ
ฟองได้ด้วย
โอ้โห
ฟลามิงโก้เป่าฟองหลวงปู่เป่าให้ดู
ไม่ให้มีฟองเลย
เป่าให้หลวงปู่ดูหน่อยนะ
เฮ้ยไม่ให้มีฟองเลย
เป่าให้หลวงปู่ดู
ฮะ
ใส่น้ำก่อน
อ๋อ
ดึงออกมาแล้วก็เป่า
อ๋อโอ้โหเราเป่าไม่เป็น
ไม่ต่ำก็50 บาทเล่นไม่เป็น
ฟอง
ไม่เป็น
ไปเจอยีราฟตัวมันสูงคอยาว
นี่ไม่ต่ำกว่า50 บาทเนี่ยดูแล้วนี่
โชว์หลวงปู่
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่กี่บาท
ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่เกี่ยวเกี่ยวได้อย่างเดียว การจ่ายเงินไม่รู้เรื่อง ไม่เกี่ยว
มีเสียงด้วยเหรอ ซื้อมากันทุกคนเลยครับ
เอาเป่าให้พ่อชุมก็ถ่ายรูปพี่ เอา ภูมิเอาทำ ดึงออกมาเป่าให้พ่อชุมก็ดูดิ ให้พ่อชุมก็ถ่ายรูปเป่า
ทุกคนหลับในรถแต่คนนี้ไม่หลับ
คนนี้ alert อยู่
เป่าให้พ่อชุมเอาถ่ายรูป เป่าให้มันเป็นลูกโป่งแล้ว เอา นี่โอ้โห
ได้ไหมไม่ต้องเป่าได้ไหมโคมน้ำมันมา
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่นี่กี่บาทเนี่ย
30
30
นะ
โอ้มีค่ามีราคา
โอ้โห
หลับอยู่บนรถมีครับน้องบัวอยู่บนรถครับ
ลูกหลานมาคืนแล้วนะคะ อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งแยกไป
ไป3 คันฮะบี
เห็นอะไรบ้างอะ
ที่แยกไปแล้ว
ไปสวนสัตว์มาเห็นอะไรบ้าง
กี่ร้อย
ไม่เห็นอะไร
กี่ร้อย
2,000
<laughs>
เกือบ2,000
มี
เกือบ2,000
เป็นค่าข้าวครับเป็นค่าข้าว
โอ้โหทำไมแพงจัง
ไม่แล้ว
กี่คน
ผู้ใหญ่50เอ้ยผู้ใหญ่100แล้วก็เด็ก
20
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นข้าราชการ
อ๋อค่าเข้าไม่ถึง2,000หรอกค่าเข้าแค่1,000 กว่าบาทฮะ
แต่ค่าขนมเยอะ
เสียค่าขนม
นี่
ไม่แล้วก็เสียค่ารถที่เขาพา
แล้วก็มีรถท่องเที่ยวอีก
รถพ่วง
ซาฟารีเวิลด์เลยค่ะ
ข้างในด้วย
แล้วท่องเที่ยวก็เหมาก็ทั้งหมดประมาณ400กว่า
ค่าเข้าจริงๆไม่ถึงค่าเข้าจริงๆมัน
แล้วก็กินนู่นกินนี่ กินกันตลอด
ทำไมลุงหลีไม่เสียตังค์อ่ะ
เสียค่า
ลุงลี60
ชราแล้วค่ะเป็นผู้ชรา
อ๋อ60ไปแล้วเขาให้
มีฟรีฟรี4 คน
เดี๋ยววันหลัง
เหรอโอ้โห
ย่าเล็กลงไปเมื่อกี้ย่าเล็กเมารถลงด่านนะ
อเล็กไม่ไหวเมารถเลยลง
ย่าเล็กเขาเมารถมีบีมีตี้มีธรรมชาติมี
แต่ต้นไม้เขาสวยมาก
26 คนนะ
ต้นไม้เขา
ก็ทำเป็นป่า
หลวงปู่ดงฟ้าหวนนะคะ
นั่นไง
สวยมากเลยค่ะทางไปอำนาจเอาสัตว์มาจากเขาดินเลยค่ะ
เด็กก็ happy ดีฮะก็เห็นสัตว์อะไรหลายๆอย่างก็น่ารัก
แต่เขาเลี้ยงแต่ธรรมชาติเขาไม่ได้ขังเป็นกรง
นี่
มันเดินมาข้างๆเราเลยค่ะ
นี่
มันอยู่ในป่าเลยครับ
เย็นนี้ไปดูที่ศาลานะ
ซาฟารีอะครับ
มีสัตว์หลายชนิดมี
ดูเห็นอะไรบ้าง
กายต่างกันสัญญาต่างกันไปดู
เสือเห็นไหมเสือ
วันนี้หลวงปู่จะเล่า
หลวงปู่ไปดู
ไปดู
มีสัตว์9 ชนิด
ยินนี้ยินนี้
เย็นนี้มีพญาครุฑ
วันนี้จะอธิบายเรื่องพญานาคกับพญาครุฑ
ดูพญานาคที่ไหน
พญานาคกับพญาครุฑดู
เมาอยู่ข้างในพ่อครูครับ
ฮะ
น้องบัวอยู่ข้างในน้องบัวน้องบัวเล่นมากหลับเลยครับ
อ๋อหลวงปู่มา
เมา
สงสัย
เหนื่อยมากครับ
เขาเปลี่ยนตัว
นี่ตลบสไลด์เลย
เอาตัวอื่นใส่มาเนี่ย
โอ้ นอน
หลับ
หลับแล้วโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
ตอนอยู่ในสวนสัตว์จะวิ่งกันด้วย
นี่กันนะหลับตอนขึ้นรถนี่แหละ
เจ้าเพลงไปไหนอ่ะ
อุ้มผิดตัวมาหรือเปล่า
ไป หมดแล้ว
ได้ขึ้นรถพ่วงด้วยที่สวนสัตว์ได้ขึ้นรถพ่วงไปดูอีราฟ
อีราฟ มีเสือโคร่งไหม
มีไม่มีเสือขาว
มีแพนด้า
อ๋อมีเสือขาวเหรอ
มี
โอ้มีเสือขาว
แพนด้าไม่มี
แล้วก็มีเสือขาวนี้ แล้วก็มีสิงโต
โอ้มีเสือขาวด้วย
เสือดำก็มี
แล้วจิ้งหรีดมีไหม
ไม่มีงูก็มีงูทองก็มี
งูทองเลย
งูเผือก
พญานาคมีไหม
ไม่มีมีแต่งูของมันอยู่ในดินแล้วมันก็มีถ้ำของมัน
อ๋อ
พญาครุฑก็อยู่ในถ้
แล้วนกอะนกฟลามิงโก้มีไหม
ำมี
นกอินทรีมีไหม
มี
นกพญาครุฑมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวไปดูปลานะเย็นนี้
เจี๊ยกเจี๊ยกมีป่ะเจี๊ยกเจี๊ยก
เจี๊ยก
ลิงมีชะนีก็มี
นี่ก็มีโอ้จำได้หลายอย่าง
อะไรก็มี
มาลายก็มี
กวางก็มี
โอ้จำได้หลายอย่างแฮะ
เข้าท่าฮะ
ไส้เดือนมีไหม
ไม่มี
หาไม่เจอมา
จระเข้ก็มีตัวใหญ่มาก
โอ้
หัวมันอยู่ตรงนี้ตัวมันยาวมันเท่านี้เลย
โอ้โห
หางมันมาอยู่ตรง
โอ้บรรยายภาพ
เขียนภาพไปดูด้วย
ยาวมาก
โอ้ยาวมาก
พี่พีก็เห็นมันไม่ขยับตัวเลยพี่พีก็คิดว่าของปั้นตัวใหญ่มาก
ทำไมไม่ขึ้นไปขี่มันอ่ะ
เขากั้นไว้อยู่
นี่ ทำไมกั้นไว้ล่ะ เสร็จภูมิเลยนะ ภูมิขึ้นไปขี่หลังมันแน่นอน
ชาละวันไอ้ไก่ทองเลย
รู้แล้ว วันไหนเด็กดื้อเนี่ยเอาไปให้ตัวนั้นดีกว่า เอาไหม
ภูมิชอบตัวอะไรอ่ะ นะภูมิ ภูมิชอบตัวอะไรอ่ะ ที่ไปดูเนี่ย
แต่ชอบนกไม่เนี่ยได้นกมาเป่า
จระเข้
เอาหน้าไปชอบจระเข้เหรอ
ทำไมชอบจระเข้
แล้วก็งู
ทำไมอ่ะ
ตัวโตมาก
มีช้างเปล่า
ทอง
มีช้างไหม
งูสีทองงูเหลือม งูเหลือมสีทองเหรอ
ตัวมันใหญ่นิดนึง
มันใหญ่หรือมันนิดกันแน่ ใหญ่นิดนึง
พญานาค พญานาคเข้ากล่องไม่ขีดเลยกลัวมัน
พญานาค แล้วไอ้ไม้ขีดไฟตาพญานาคนะ ตา
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จัก
ไม่รู้มันกี่ตา
มีลิงด้วย มีบ้านมีชะนีด้วยมีลิงด้วย
มีช้างไหมมีช้างไหม
มีบ้านให้ดูลิงด้วย
มาให้ดูลิง
ได้ไปเที่ยวได้มีปลาตายด้วยปลาตาย
ปลาตายไปด้วย
ตอนที่น้องภูมิยังไม่ไปสวนสัตว์อ่ะน้องภูมิเห็นปลาตายที่บ่อน้ำแล้วเขากำลังกินข้าวอยู่เห็นปลาตายสองตัวตัว ปลาดุกกับปลาที่มันโดนกินแล้วมันก็ขาด
อ๋อปลาตั้งโก
ไม่ใช่ มันคือปลาที่ว่ายน้ำแล้วมันก็ตาย
สวนสัตว์มีปลาดุกด้วยเหรอ
ปลาดุกก็เหมือนกันโดน
แล้วปลาตะโกมันว่ายน้ำเปล่า
ไม่ มันเป็นแผลเต็มตัวเลยตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นตรงข้างหลังก็เป็นตรงที่มันก็เป็น
ตอนแวะสวน ทานอาหาร
ตรงตัวก็เป็นเยอะ
โอ้โห
มันเป็นแผลแล้วมันก็โดนใบไม้แต่พี่ก็เอาขึ้นบก
มันจะหมดเลย
แล้วมันก็ลงน้ำไป เขี่ยลงน้ำไป มีฟองเล็ก
ย่าไปด้วยป่ะ ย่าไม่ได้ไป
ย่าไปด้วยแต่ว่าย่าอยู่ที่ด่าน ย่าอยู่ที่ด่าน
ย่าอยู่อะไรนะ
ย่าอยู่ที่ด่าน
อยู่ที่ด่าน
ที่ด่าน
ย่าไปด้วยแต่ว่าลงอยู่ที่ด่าน
เมารถครับ
เมารถ
ไม่ค่อยได้ออกไป